بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ครับอัลฮัมดุลิลละห์ด้วยพระเมตตาและความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะครับที่ วันนี้เราได้มีโอกาสพูดคุยกันเรื่องราวศาสนาทั้งผมและพี่น้องได้มีโอกาสร่วมกัน อามันอิสลามีทำงานอันอิสลามนะครับผ่านช่องทาง YouTube ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการบ้านคนดีวันนี้เรามาพูดคุยกันถึง สิ่งสำคัญที่อัลลอฮ์บอกกล่าวแก่พวกเราในอัลกุรอาน นะครับคือ เมื่อเราเปิดอัลกุรอานแล้วเนี่ย สิ่งแรกคือคำแรก วรรคแรกบรรทัดแรกที่เราพบเจอในอัลกุรอานผมถือว่านั่นคือ ข้อความหรือสิ่งที่สำคัญมากๆเวลาเราเปิดอัลกุรอานเราเจอคำว่านะครับเจอคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เป็นคำแรกเป็นวรรคแรกแล้วเป็นบรรทัดแรกของอัลกุรอานทั้งเล่มเลยทีเดียว แต่นั้นคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ซึ่งแปลว่ามวลการสรรเสริญ เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล คำนี้จึงเป็นถ้อยคำที่สำคัญอย่างยิ่ง นะครับ คงไม่ใช่แค่เพียง อัลลอฮ์บอกให้เราทราบว่า พระองค์นั้น เป็นผู้ทรงสิทธิ์ แห่งการสรรเสริญชื่นชม คงไม่ใช่แค่เพียง อัลลอฮ์บอกให้เรารู้ว่าพระองค์คือผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาลเท่านั้นหรอกครับ คำนี้น่าจะต้องมีนัยยะมีสาระที่สำคัญมากกว่านี้อีก นะครับเป็นต้นว่า นอกเหนือจากอัลลอฮ์บอกให้เรารู้ว่าพระองค์คือผู้ทรงสิทธิ์แห่งการสรรเสริญชื่นชม แต่เพียงผู้เดียวแล้วเนี่ย ยังแฝงไว้ด้วยความหมาย ความเข้าใจที่ว่าเราจะต้องสรรเสริญชื่นชมต่อพระองค์ และก็แน่นอนนะครับ พอเราไปศึกษาในอัลกุรอานไปศึกษาด้วยนะอัลหะดีษเนี่ยเราพบ หะดีษและอัลกุรอานเนี่ยสนับสนุน เรียกร้องเชิญชวนให้เรา สรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราขอบคุณต่อพระองค์อยู่หลายอายะห์หลายหะดีษด้วยกัน อินชาอัลลอฮ์ครับเราค่อยๆร้อยเรียงประเด็นเหล่านี้นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ ซึ่งเป็นคำที่เรา มักจะได้ยินอยู่เรื่อยๆเป็นไงสบายดีไหมครับอัลฮัมดุลิลละห์ พวกเรามักจะกล่าวอย่างนี้ใช่ไหมครับ การสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ไม่ได้หมายความว่าไม่ได้แปลว่าฉันสบายดีนะ เวลามีคนถามว่าเป็นไงบังสบายดีไหมอัลฮัมดุลิลละห์อัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าฉันสบายดีนะแต่อัลฮัมดุลิลละห์เป็นการขอบคุณอัลลอฮ์ แล้วฉะนั้น ถ้าเราณเวลานั้นเรารู้สึกไม่ค่อยสบาย ปวดหัวตัวร้อนแล้วมีคนถามว่าเป็นไงสบายดีไหม ตอบว่าอัลฮัมดุลิลละห์ไหมครับครับใช่ครับตอบว่าอัลฮัมดุลิลละห์นี่แหละครับถึงแม้ตอนนั้นเราจะรู้สึกไม่ค่อยสบายปวดหัวตัวร้อนก็ตามสุขภาพไม่ค่อยสมบูรณ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ นะครับ นั่นหมายความว่าในทุกสภาพชีวิตของเราเนี่ยเราจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์อยู่ตลอดเวลา แม้กระทั่ง ในสถานการณ์ที่ชีวิตของเราย่ำแย่สุขภาพเราย่ำแย่ โดนรุมเร้าด้วยโรคภัยต่างๆสัปดาห์หนึ่ง มีนัดกับหมอไม่รู้กี่ครั้ง นะจะลุกจะนั่งจะเดินแต่ละที ก็เป็นปัญหาหมดจะลุกก็ เจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ นะ เดี๋ยวจะมักจะมีเสียงโอยเสียงนะเสียงอาการเจ็บปวดออกมาอยู่ถึงกระนั้นก็ตามเถอะเราก็ยังจะต้องอัลฮัมดุลิลละห์ครับขอบคุณอัลลอฮ์ สิ่งสำคัญที่ทำให้ผมคิดอย่างนี้คือวรรคแรกของอัลกุรอานคืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนการสรรเสริญ เป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล ดังนั้นชีวิตของเราไม่ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์อย่างไรก็ตามเราจะต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ ในขณะที่ร่างกายเราสุขสบายดีอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่ให้เราสุขสบายดี ในขณะที่เรามีทรัพย์สินมีเงินทองมีกินมีใช้อย่างเพียงพออย่างพอเพียงอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ ที่อัลลอฮ์ให้สิ่งเหล่านี้มาแก่เรา แล้วในยามที่เราทุกข์ยากในยามที่เราป่วยไม่สบายนะ อัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยเหมือนกัน ที่อัลลอฮ์ทดสอบเราเบาๆแค่นี้ นะครับทดสอบเราแค่ปวดเข่าแค่ปวดเอวปวดไหล่ ปวดศีรษะ ทดสอบเราให้เป็นหวัดนิดหน่อยอุณหภูมิก็ไม่ได้มากมายอะไร 37.5 หรือแค่38เท่านั้นเองอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ คนอื่นเขาหนักกว่าเราอีก เรานี่เรายังลุกเดินไปไหนมาไหนได้คนอื่นเขาเป็นคนไข้ติดเตียงเรานี่ยังมองเห็น แม้ว่าจะปวดตาบ้างเรายังได้ยินแม้ว่าจะยินไม่ชัด นะ ต้องอะไรนะฮะ อัลฮัมดุลิลละห์ครับ ที่คนอื่นเขาแย่กับเราอีกเห็นไหมครับดังนั้นทุกสถานการณ์ชีวิตเราขอให้เราพยายามขอบคุณต่ออัลเลาะห์มากๆนะครับจริงแล้วเรื่องนี้มีเยอะมากมายอินชาอัลลอฮ์เราค่อยๆคุยกันแต่ว่าประเด็นสำคัญผมชวนพี่น้องคิดว่าที่อัลลอฮ์บอกกับเราที่อัลลอฮ์ ให้คำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนเป็นวรรคแรกเป็นคำแรกในอัลกุรอานเนี่ย เหมือนเป็นการบอกเราว่า ผู้ศรัทธาทั้งหลายมนุษย์ทั้งหลาย พระองค์คือผู้อภิบาลแห่งอาลามีนแห่งมวลมนุษยชาติดังนั้นขอบคุณพระองค์สิ ที่พระองค์สร้างที่พระองค์ให้พระองค์ จัด สร้างบันดาลให้ทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับทุกสิ่งทุกอย่างเลย ลองนึกดูให้ดีวันที่เราเกิดมามีอะไรติดตัวมาบ้างนะครับหมวกที่ผมใส่เนี่ยวันที่เกิดมามีไหมครับแว่นตาที่กำลังใส่อยู่ตรงนี้มีไหมครับ เสื้อโต๊ะที่กำลังใส่อยู่ไม่มีนะครับ โทรศัพท์มือถือไม่มีปากกาไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง แม้กระทั่งสำลีสักก้อนหนึ่งที่พยาบาลหรือคุณหมอจะใช้เช็ดสายสะดือเช็ดเลือดเช็ดซับน้ำไม่มีเลยนะครับ ทุกอย่างต้องหามาจากข้างนอกทั้งนั้นเลย แล้ววันนี้อัลลอฮฺอักบัรเรามีมากมายในชีวิตของเรา พี่น้องครับอัลฮัมดุลิลละห์ขอบคุณอัลลอฮ์ครับ อัลลอฮฺอักบัร ดังนั้นอัลฮัมดุลิลละห์เป็นคำพูดที่ยิ่งใหญ่มากเลย นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ เพราะฉะนั้นเราต้องชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยต้องพยายามทำให้ อัลฮัมดุลิลละห์เนี่ย สมกับเป็นคำแรกในอัลกุรอาน กล่าวอัลฮัมดุลิลละห์อยู่เรื่อยๆสุเราะห์ฟาติฮะห์ที่เราอ่านนี่มีอัลฮัมดุลิลละห์ไหมครับพี่น้องมีใช่ไหมครับแล้วเรากล่าวเท่าไหร่วันหนึ่งกับคืนหนึ่ง17 ครั้ง ถ้าเราคิดให้ดีนะ17 ครั้งนี่น้อยไป ใช่ไหมครับ ที่บอกว่าน้อยไปเพราะว่า17 ครั้งเราบอกว่า ละหมาดวาญิบใช่ไหม ละหมาดฟารดูละหมาดที่จำเป็นต้องละหมาด17 ครั้ง อ่านฟาติฮะห์17 ครั้ง อัลลอฮ์ที่มีบุญคุณแก่เรามากมายขนาดเนี้ย เราเอาแค่วาญิบเท่านั้นเองหรือ เราเอาแค่ส่วนที่บอกว่าเป็นฟารดูแค่นั้นเองหรือ ไม่สมควรนะครับ เราสมควรที่จะต้อง ที่ฟารดู17 ครั้ง ที่เป็นสุนนะที่อุลามะนักวิชาการบอกว่าเป็นสุนนะควรจะมีมากขึ้นกว่านี้อีก เพราะฉะนั้น ปากของเราในแต่ละวันขอให้เราได้มีโอกาส เอ่ยกล่าวคำว่าอัลฮัมดุลิลละห์ในขณะที่มือเราอยู่อย่างนี้ครับพี่น้อง ให้มากที่สุด17 ครั้งใน17 รอกอาของละหมาดฟารดูเนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันยังไม่พอครับ ยังไม่พอกับที่อัลลอฮ์ให้ทุกสิ่งทุกอย่างเรามีอยู่ณเวลานี้ อัลลอฮฺอักบัร แค่ออกซิเจนอย่างเดียวเนี่ยเราก็ คิดมูลค่าไม่ได้แล้ว ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ อัลฮัมดุ คำว่าอัลฮัมดุ นะครับ คำว่าอัลฮัมดุเป็นคำที่ ภาษาอาหรับเนี่ยคำว่าอัลฮัมดุ เป็นคำที่ครอบคลุมสองสิ่ง หนึ่งอัชชุกรุ สองอัสซะนะ เป็นคำที่ประกอบไปด้วยการขอบคุณและการชื่นชม อัชชุกรุขอบคุณอัสซะนะขอบคุณหรือว่าสรรเสริญยกย่อง และในคำว่าอัลฮัมดุเนี่ย ประกอบไปด้วยการขอบคุณอัลลอฮ์ ดังนั้นในการที่เรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยเราขอบคุณอัลลอฮ์ และเท่านั้นยังไม่พอเรากล่าวอัลฮัมดุลิลละห์เนี่ยยังเป็นการสรรเสริญเป็นการชื่นชม ยกย่องพระองค์อีกด้วย อัลลอฮ์กล่าวมากๆครับ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ เนี่ยคำเนี่ย ในอัลกุรอานมีถึง23ครั้ง ในกุรอานทั้งเล่มมีถึง23ครั้งเฉพาะคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ การสรรเสริญเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ เพียงแค่นี้นะมีอยู่23ครั้งในอัลกุรอาน ส่วนคำว่าอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งมวลเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้อภิบาลสากลจักรวาล มีคำว่าร็อบบิลอาลามีนด้วยนะอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน เต็มคำอย่างนี้ในอัลกุรอานมีด้วยกัน6ครั้งครับ และที่สำคัญที่อยากจะชวนพวกเราคิดให้มากเลยนะครับ สุเราะห์อัลกุรอานซึ่งมี114สุเราะห์เนี่ย เริ่มต้นด้วยคำว่าอัลฮัมดุลิลลาห์ มีถึง5สุเราะห์นะครับพี่น้องมีถึง5สุเราะห์หนึ่งในนั้นก็คืออัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ที่เราอ่านกันอยู่เป็นประจำพี่น้องที่รักทั้งหลายครับทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องติดตามเรื่องน่าคิดอย่างมากเลยทีเดียว นะครับอินชาอัลลอฮ์ครับในโอกาสหน้าเรามาพูดคุยกันต่อนะครับเพื่อให้สมกับคำว่า อัลฮัมดุลิลลาห์เนี่ยเป็นวรรคแรก เป็นคำแรกเป็นวรรคแรกเป็นบรรทัดแรกของอัลกุรอานทั้งเล่มนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับเราพบกันในโอกาสต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์